ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า อยู่กับ ambthai ป่ะ กับเกมใหม่ล่าสุดของ pg นะฮะ Rave Party Fever อีขาแดน อีค็อกเทลไนท์ไปอีลำยอง อันนี้ มันไม่เหมือนเป็นดีเจอ่ะ มันเป็นเด็กสกอย สี่สิบตารู้เรื่อง อีเหี้ยกูโมโห เมื่อกี้เจ๊งไปสามพันอีห่า ใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูแล้วกัน ให้กูสามพันกูไปเลยจริงๆสัญญา กดขนาดใหญ่ขนาดนี้ ไม่น่าจะรอดนะกับสามพันเอง มาสองตัวครับ ถูกอีกไหมอะไม่ถูกว่ะ นั่นไหลลงมาอุดพร้อม ยังอยู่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 เสกให้มันดีๆนะอีสัตว์นะ เอ้ย ยังอยู่เว้ยแม่งเสกดีๆไม่เป็นเหรอวะ เสกเป็นลูกโลกลูกแรกนั่น โอ้โห นั่นเป็นจังหวัดจังหวัด โอ้ กูหมดแรงกับมึงแล้ว อีเลปาร์ตี้จริงๆ กูหมดแรงกับมึงแล้ว ถูกไหมถูกไหมเสกดีๆนะลูกวายเสกให้มันดีๆนะลูกครบไหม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 ขาดสองอัน ให้กูเถอะกูขอร้องกูไหว้ละกราบตีนก็ได้เอาได้เว้ย เลปาร์ตี้เอ้ย ฟีเจอร์ตัวแรกเอาออกไปครับ เอาเฮ้ยมันเป็นวายนะเว้ยเฮ้ยแล้วมันควรจะเป็นดีๆอ่ะเสกเป็นหูฟัง อีเหี้ยอ้าวรีไปเว้ยออกไปโอ้โหมึงหลบเก่ง
เสกวายดีๆลูก เออมา ยังอยู่ไหมไหลไป คิงครับยังอยู่ที่คิง ไหลไปคูณหก เสกฟีเจอร์สุดท้ายและอีเหี้ย ไปเป็น ดีเจ มันหลบดีแท้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เยอะ เยอะเว้ย จะเอาแค่สามพันเองนะ ให้กูขนาดนี้กูเอาเด้อสู เป็นเป็นถูกแน่นอน ยังอยู่ครับ เครื่องเล่นดีเจครับ ยังอยู่ครับ วายวายใส่ดีๆนะวาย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 ดีมาก ยังอยู่ครับ ไปต่อดิ ไหลไปลูกยังอยู่ สองอัน เยี่ยสองอันไม่ให้กู ไถแทด เลิกได้ต้องเอาฝากไว้ด้วยนะฮะ ambthai แตกแล้วไปค่ะหนี